สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่31กรกฎาคม2568นะครับก็เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับมวยก็มี2รอบนะครับรอบแรก 2 4 U 24นะครับมาตอน6โมงเย็นแล้วก็ รอบที่2นะครับรับชมได้ทางแอปปายทีวีนะครับก็มาประมาณ2ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของธีรพัฒน์อึ่งอุบลนะครับเจอกับเพชรศิริเกียรตินิเวศนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด113นะครับเจ้าธีรพัฒน์มา 113.3 ลดไป 0.3 นะครับมวยจากอุบลนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เจ้าเพชรศิรินะครับมา 113.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยจากสกลซ้อมเพชรปิยะที่ สกลนครนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับมวยเข่าวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่ธีรพัฒน์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับเจอกับล้านกล้าเกียรติชัยยุทธนะครับเพชรพยัคฆ์นี่มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ก็ประเภทมวยขวานะครับวงในมีลูกขวางหน้าครับผลงานก็มีชนะเจ้า ซุปเปอร์แมนนะครับไฟล่าสุดขณะที่ล้านกล้าเนี่ยมวยจากปัตตานีนะครับก็ซ้อมเกียรติชัยยุทธที่จังหวัดสงขลานะครับประเภทมวยซ้ายนะครับคู่นี้ขวาเจอซ้ายนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่4เจ้า หยกมงคลอึ่งอุบลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรพยัคฆ์นะครับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับเจอกับเดชพานุโสพงษ์อมรนะครับ เจ้าเพชรอนุวัฒน์นี่มวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับ ทีมงานเสียยะเมืองชนนะครับนออนุวัฒน์ยิมที่ชลบุรีนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับมีหมัดมีศอกเสริมครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ย แพ้เจ้ายอดกล้ามานะครับขณะที่เดชพานุนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมสอพงษ์อมรที่ สงขลานะครับประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์มานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเดชพานุนะครับเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเทิดเกียรติสิทธิ์เจการนะครับหรือว่าสสปกรนะครับวันนี้เจอกับเพชรอลังการสสุจิมาวิทนะครับเจ้าเทิดเกียรติเนี่ยมวยจากสุรินทร์นะครับประเภทมวยขวาครบเครื่องเก๋าเกมนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ย พลิกชนะเจ้าเด็กดอยมาขณะที่เพชรอลังการเนี่ยมวยจากสุรินทร์นะครับ ก็ประเภทมวยขวาเข่าในปั้มลอกลัดตีแข็งแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าดาบเงินมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเทิดเกียรตินะครับเทิดเกียรติสิทธิ์เจการนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ ชอบเทิดเกียรตินะครับเทิดเกียรติแล้วก็เพชรพยัคฆ์นะครับเทิดเกียรติแล้วก็เพชรพยัคฆ์นะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1นะครับวันเฮงเกียรติชูไทยนะครับวันนี้เจอกับแสงมรกตสชัยโยนะครับ วันเฮงนี่มวยจากอุบลนะครับซ้อมเกียรติชูไทยที่อุบลนะครับผลงานวันเฮงไฟล่าสุดนะครับก็มี แพ้น็อกยกที่ 2 เจ้าทัพหน้านะครับขณะที่คู่ชกนะครับ แสงชัยโยนะครับมวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมสอชัยโยที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแสงมรกตนะครับขออภัยแสงมรกตสอชัยโยก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าเด่นชัยมานะครับคู่นี้ ชอบไปที่เจ้าวันเฮงนะครับวันเฮงเกียรติชูไทยนะครับ และก็คู่ที่2นะครับก้องธรณีบอลุ่งโลดนะครับเจอกับขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับคู่นี้สู้กัน114นะครับก้องธรณีมา 114.7 ลดไป 0.7 นะครับมวยจากอุบลนะครับ ซ้อมสันติอุบลนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่อง หมัดหนักศอกคมครับขณะที่ขุนศึกเนี่ยมวยจากสุรินทร์นะครับประเภทมวยขวาเข่าในแหลมนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับจรัญสนิทวงศ์34 คู่นี้ชอบไปที่ก้องธรณีนะครับและก็คู่รองนะครับเฉียบขาดปอพงสว่างครับเจอกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับเฉียบขาดมวยจากหนองบัวนะครับซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์นะครับประเภทมวยขวาพันดุนะครับบูก็ได้บุญก็ได้นะครับเก๋าเกมขณะที่เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยมวยจากชุมพรนะครับประเภทมวยขวาเตะหนักต่อยแรงเข่าในเหนียวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเฉียบขาดนะครับและก็คู่เอกนะครับ สมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับเจอกับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับสมรักน้อยก็ประเภทสูงยาวนะครับมวยเข่าจากหนองคายนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดเพชรยินดีคาเดมี่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเลยนะครับขณะที่น้องบิวเนี่ยมวยจากแปดริ้วจากเชิงเทรานะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบเจ้าบ้านอย่างเจ้าสมรักน้อยนะครับสมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับสมรักน้อยเฉียบขาดนะครับและก็ก้องธรณีนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ